ปุ๋ยเค็ม
แป้ง แป้ง
เพิ่งจะสามพันกว่าเอง
หน้าดิ
ปุ๋ยนั่นนะปุ๋ยเคมีสามพันกว่า
ลดต้นทุนไปเทียบเลย
แล้วทั้งหมดเท่าไหร่ต้นทุนนะพี่
กิ่งทองไอ้ช่องขวด
อ่ะ วิ่งทองก็
ก็ประมาณหมื่นสามบอกว่า
สิบสี่ไร่เนี่ยนะ
ที่ไร่หมื่นสาม
เออ
โอ้โหแล้วทุกทีอ่ะ
วันก่อนก็
หมื่นกว่า
ก่อน ไม่ก่อนไม่ถึงหมื่น สิบหกลูก
แสนกว่าได้ไม่ถึง
แต่
ปุ๋ยเค็มสามลูก
แต่แค่เจ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่โอเคสิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่ แล้วภูเขาไฟสิบหกลูก
อืม
ปุ๋ยเค็มสามลูก
กิ่งทองหนึ่ง
กิ่งทองหนึ่ง
กิ่งทองขวดเดียว
แค่นั้นแหละพอละ
ก็มันก็ได้ปะล่ะ
อืม
เออ
ลดต้นทุนกันมากมาย
ถ้าเราไม่ได้เช่าที่เราเหลือเต็มเต็ม
ใช่ แล้วดูข้าวเคี้ยว เคี้ยวอะไรขนาดนี้ครับ
เรามาเที่ยวกับเขาอีก
เคี้ยวไม่สลดเลย
โอ้โห นี่อีกแปลงนะครับ พี่น้องครับ แปลงนี้กำลังออกรวงครับ อีกฝั่งหนึ่งที่ทำหอมปทุมครั้งที่แล้วก็ใช้เลสลาวาครับ นี่ครับ เพิ่งจะออกรวง โอ้ใบเขียวใบสดใบตั้งครับ พี่บุษบาบอกว่าประหยัดต้นทุนมาก ใช้เลสสิบสี่ไร่ใช้เลสไปสิบหกลูก แล้วก็กิ่งทองแค่สองขวดนะครับ ฉีดเอา แล้วก็เลสหว่านช่วงยี่สิบวัน นะครับ แล้วก็ เอากิ่งทองฉีดเอานะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับพี่น้องครับทยอยออกรวง และเสมอกันเป๊ะเลยครับ เพราะว่าก่อนทำพี่บุษบาหมักเทนเดอร์ด้วย
ลงแล้วจะตกก็ตกมาอย่าข้าวจะล้มก็
โอ้โหดูครับพี่น้องครับ
ล้มกันละมั้ง
มันน่าหาตึ๊บเลยมีแต่รวง
ตรงแล้ว
นะครับ ที่กาญจนบุรีครับ อันนี้ครับ
ละต้นกล้วย
นี่มันมาถึงนี่เลยนะเนี่ย
นี่นะครับเนี่ยพี่ดากับพี่บุษบาไปดูฝั่งนู้นอีกแล้วครับ
ฝนมันตกดีมันลมไม่แรงมันยังมันนวยมาสองวันอะ
ถ้าเรือแรง
แรงแรงนะมันคือ
ถ้าเรือแรง
ไม่แรงไม่แรง
ลมแรง เนาะ
ไม่
แสดงว่ารอดไปเนี่ย
ก็แรง ก็แรง
แสดงว่ารอดแต่ระวังให้ดี
บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกอย่าให้มันลมแรง
แล้วห้องมาถูกเป็นไงไม่รู้มันช่วยนะ
สวยนะก็สวย
แล้วลวก
แต่แต่แต่เขียวแพ้อันนี้
แต่ไอ้ไอ้เนี้ยไอ้ห้องมาถูกจะไม่เกี่ยวปี้
ใบมันใหญ่เออมันก็เขียว เออมีนู่นนะ
ลงตรงนี้เลยอะปีเนี้ย
ขนาด เฮ้ย
กระเด็นต้น
ขนาดพี่จับมันไปไว้นู้นแล้วนะคนละฝั่งทางมันยังรัวขนาดนี้เลย
อย่างนี้เลยนะลงห้องประชุมอะ
นู่นนะอยู่อยู่ข้างรั้วกันนะสองสามกอบมันกระโดดที่เป็นเสารถ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วใหญ่ด้วยนะ
โคตรแม่รู้